ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สำหรับเกม TOWNSTAR นะคะ อันนี้ทุกคนสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะ ไม่เสียตังค์นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะลองเล่นดูอะสามารถไปสมัคร Account ของ GALA ได้เลยนะคะ มีลิงก์อยู่ด้านล่างตาใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสมัครไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปได้สอนวิธีการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วทำไม่ยากเลยใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ และถ้าหากว่าใครอ่ะอยากจะได้รางวัลนะคะ คืออยากเล่นแล้วได้ตังค์เนี่ย ก็สามารถทำได้โดยที่ฝึกนะคะเล่นให้เก่งๆนะคะ ติด top สี่ร้อย เนี่ย ก็จะได้รับตัวรางวัลเป็นเหรียญ GALA ด้วยนะ ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นแล้วก็ได้เงินจริงๆนะคะ มี update meta ใหม่นะคะของ TOWNSTAR สามารถมาอัปเดตข่าวได้ใน Discord นะคะ Meta นี้นะคะเขาอัปเดตให้ Candy Canes เนี่ยสามารถได้รับ point เยอะมากๆเลยนะคะ โดยที่เวลาเราจะมาเช็คนะคะว่าทำของอะไรไว้ขายในเกมเนี่ย จะได้ point เป็นตัว star เนี่ยเท่าไหร่บ้างค่ะ กี่ดอลบ้างนะคะ ก็จะมีตัว Google Document แบบนี้นะคะ เรากดไปดูได้เลย เขาจะเป็นตารางมาให้แบบนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำ Candy Canes กันนะคะ ซึ่งเขาให้ point ตัว Star Point นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย เลยนะ เยอะมากๆ แต่ว่าในส่วนของ Selling Price นะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นเอง ด้วยความที่เขาเป็นร้านใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูคุณพี่คนนี้นะคะ คุณพี่โรลีนะคะทำงานอยู่ใน Candy Shop นะคะ ตอนที่ตัว GALA ลงไว้นะคะ เขาก็บอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโดยปกติแล้วถ้าใครได้ลองเล่นของตัว TOWNSTAR เนี่ย ก็จะได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยว่าตัว GALA เนี่ยเขาไม่ได้บอกทุกอย่างในเกมนะ คือเขาต้องการให้เกมเมอร์เนี่ยเข้าไปลองเล่นแล้วก็ศึกษากันเอง โดยที่เขาอ่ะให้เคล็ดลับนิดนึงนะคะ บอกใบ้บางอย่างนะคะว่าในส่วนของร้าน Candy Shop เนี่ยเราต้องใช้ sugar นะคะ หรือว่าน้ำตาลนะสิบหน่วยนะคะ มี Energy หรือพลังงานอีกหกนะคะ แล้วก็มี Peppermint นะคะสี่ตั้งแต่แผนที่ที่แล้วนะคะ ก็เขาได้อัปเดตให้มี Peppermint เพิ่มขึ้นมา เราสามารถปลูก Peppermint ได้นะคะ โดยใช้ Peppermint Field แบบนี้นี่เอง ที่นี่เขาอธิบายมาเพิ่มด้วยว่า Candy Cane เนี่ยสามารถเก็บเอาไว้ใน Storehouse นะคะ แล้วก็ตัว Candy Cane เนี่ยใช้เวลาในการผลิต สี่ นาที ในตอนนั้นเนี่ยมันสามารถขายได้ราคานี้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่ Meta นะคะ ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่ามีการแข่งขัน ถ้าหากว่าใครจะไปแข่งขันเนี่ยเพื่อรับรางวัลอ่ะก็คือต้องแข่งให้ได้อันดับที่หนึ่งถึงสี่ร้อยนะคะ คุณก็จะได้รับเหรียญรางวัลไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลิตยังไง อันนี้เป็นเมืองเริ่มแรกก่อนนะ ซึ่งตันก็ผลิตยูนิฟอร์มอยู่นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะลองผลิตยูนิฟอร์มบ้างก็เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะ ลงไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแปะเอาไว้เนาะ
นี่ก็คือ Candy Shop นะคะ Meta นี้นะคะก็คือเขาปรับให้ตัววัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่งเลย Peppermint ตอนนี้ใช้แค่สองนะคะ Sugar หรือว่าน้ำตาลเนี่ยใช้ สาม แล้วก็มี Energy ห้า ค่ะนำมาวางตรงแถวๆ Power Plant นะคะ เพื่อให้ลดการใช้ Energy ลงนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็คือตัวโลลินะคะ คุณพี่โลลิเนี่ยผมฟ้าคนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปเอาวัตถุดิบเนี่ยมา ทีนี้ตัว Peppermint นะคะ Peppermint เนี่ยจะได้จากอันนี้ อันนี้นะคะ ชื่อว่า Peppermint Field ค่ะ อันนี้ Peppermint เนี่ยพร้อมให้เก็บเกี่ยวแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวรอคุณลุง farmer นะคะ มาเก็บเกี่ยว การปลูกเปปเปอร์มินต์เนี่ยเราจะต้องใช้น้ำนะคะ คุณลุงมาเก็บละ ในเกมตอนนี้มันจะหน่วงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเล่นปกติมันจะไม่หน่วง แต่ว่าพออัดหน้าจอปุ๊บมันก็จะหน่วงแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ใช้น้ำสามแล้วก็ wood นะคะ หรือว่าไม้เนี่ยหนึ่ง ไม้เนี่ยปกติแล้วเราจะเห็น lumberjack เป็นคนตัดมาใช่ไหมคะ แต่ว่าในตัว Peppermint Field เนี่ย คนที่จะเอาไม้มาใส่ก็คือต้องเป็น farmer เท่านั้นนะคะ ทีนี้ตัว Peppermint Field นะคะ พอเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ เขาก็จะไปถูกเก็บอยู่ในตรงนี้สีแดงๆนี้นะคะ เรียกว่า silo นั่นเองนี่เห็นไหม silo ก็จะเป็นที่เอาไว้เก็บพวกวัตถุดิบต่างๆ ที่เป็นผลผลิตจากฟาร์มนะคะวิธีการสร้างตัว Peppermint Field นะคะ ก็อยู่ในฟาร์มนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็มีไม้อีกสามทีนี้เวลาผลิต sugar นะคะ ก็ผลิตด้วย windmill นั่นเองค่ะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราเห็นอยู่ตอนนี้ไอตัว windmill ของตาเนี่ยใช้เวลาทำนานนะคะ เป็นหลายนาทีเลย เนื่องด้วยที่ว่าพื้นที่มันมีจำกัด แต่ก็ต้องวางให้มันติดกับอย่างอื่นนะคะ มันก็เลยทำให้มันติดแดงนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการทำนาน ทีนี้มาดูที่ sugar นะคะ นี่เขาใช้อะไรบ้างก็จะมี sugar cane นะคะหก wood หรือว่าไม้นะคะสามในตัว windmill เนี่ยเขาผลิตได้หลายอย่างเลย มีทั้งแป้งแล้วก็เกลือด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราผลิต sugar นะคะ หรือว่าน้ำตาล ก็ใช้เวลา สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ เวลาจะทำสร้าง windmill นะคะ windmill อยู่ในฟาร์ม เลื่อนมาล่างเกือบสุดเลย อยู่ตรงนี้นะคะ เขาต้องใช้เงินผลิตนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ใช้ไม้ห้า ทีนี้จะมีค่าทำงานของคนงานด้วยก็จะเป็น ห้าสิบ ต่อนาทีนะคะ ส่วน Energy นะคะ Energy เนี่ย การใช้ การวางตัว Candy Shop อยู่ใกล้ๆกับ Power Plant นะคะ ทำให้ลดจำนวน Energy ที่ต้องใช้นะคะลงไป ทีนี้ถ้าหากว่าคุณจำเป็นต้องใช้ Energy นะคะ Energy สามารถหาได้อีกที่หนึ่งก็คือ Wind Turbine นั่นเอง นี่นะคะคือ Wind Turbine อันนี้ก็จะติดเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าวางใกล้กับอย่างอื่นทำให้มันบล็อกทิศทางลม ส่วนอันนี้ของตาลมันเขียวเขาก็คงอยู่ใกล้กับตัว oil pump ได้มันก็เลยเขียว แต่แนะนำว่าถ้าหากใครมี power plant แล้วอ่ะ ซึ่งมันใช้เวลาในการผลิตอยู่เหมือนกัน เนื่องด้วยว่าเขาต้องใช้ crude oil นะคะ แต่แนะนำว่าให้มี wind turbine เผื่อไว้ก็ดี เพราะ wind turbine ผลิต energy ได้ไวมากนะคะ แล้วก็ คนที่มาเก็บตัว Energy ไปนะคะ ก็จะมีคนงาน คนงานเอ่อตอนนี้เราใช้เป็นโฟคลิปนะคะ นี่ก็จะเป็นคนคนนี้นะคะ เป็นคนไปเก็บตัว Energy มา ตัว Energy ก็จะไปถูกเก็บอยู่ใน Warehouse นะคะ นี่คือ Warehouse เห็นไหมมี Energy อยู่นะคะ ทีนี้พอเราได้วัตถุดิบครบแล้วนะคะ ในการผลิต Candy Cane ก็ได้ Peppermint แล้วมี Sugar แล้วมี Energy แล้วนะคะ พอโลลิผลิตเสร็จแล้วนะคะ เขาจะเอาตัว Candy Cane มาไว้ในหลังแดงๆตรงนี้นะคะ เขาชื่อว่า Storehouse เอง นี่นะคะ คือ Storehouse นะคะ ใน meta นี้นะคะ เราสามารถขาย Candy Cane เนี่ยได้ point เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าดูเงินมันได้แค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะมีตังค์นะคะ ตันแนะนำว่าให้ทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยเพื่อให้ได้ตังค์นะคะ อย่างเช่นอันนี้ตันเลือกจะทำ Candy Cane ควบคู่กับยูนิฟอร์มนะคะ ซึ่งยูนิฟอร์มเนี่ยขายได้ สามแสนสี่หมื่น กว่าเลยนะ ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่ายูนิฟอร์มผลิตยังไงนะคะ ลองไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวตันแปะไว้ให้แล้วกันนะคะ เป็นลิงก์ด้านบนเนาะ แต่ถ้าหากใครเล่นแบบ Play to Earn นะคะ ก็คือทำ quest เพื่อรับเหรียญ Town Coin อันนี้ก็คือต้องมี เอ็น เอฟ ที มาวางในเกมนะคะ ถึงจะทำ quest แล้วก็รับเหรียญได้ ก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องทำเป็นตัว Candy Cane นะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม point ของตันอะได้เพิ่มมาไวมากๆเลย ก็แป๊บเดียวก็คือได้ หมื่นแปดพัน แล้วอะก็ทำควบคู่ไปสองอย่างนะคะ ก็คือเมืองของตันก็จะทำเป็นยูนิฟอร์มนะคะ กับ Candy Cane ค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากจะลองเล่นตัว TOWNSTAR บ้างนะคะ ยังไม่เคยลองเลย เกมนี้เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ฟรีนะคะ โดยที่เพียงแค่ไปสมัครสมาชิกเท่านั้นเองนะคะ สมัคร Account ตันก็มีวิธีการสอนนะคะ สอนสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปดูคลิปได้ หรือว่าลองไปดูที่ปักหมุดนะคะ ในคอมเมนต์เดี๋ยวตันปักหมุดไว้ให้แล้วกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ